สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมพบกับท่านผู้ชมวันนี้วันที่สามมิถุนายนสองห้าหกหก สิบหกนาฬิกาครับ วันนี้กรมบัญชีกลางอัปเดต ข่าวสารด้านสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โดยกรมบัญชีกลางขึ้นข่าวที่เพจกรมบัญชีกลางบอกว่ากรมบัญชีกลางอัปเดตสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมิถุนายนสองห้าหกหกจ่ายอะไรได้บ้าง ชมและฟังรายละเอียดครับ สามมิถุนายนสองห้าหกหกเวลา เก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีกรมบัญชีกลางอัปเดตสวัสดิการ แห่งรัฐ เดือนมิถุนายนสองห้าหกหกจ่ายอะไรบ้าง นางสาวทิวาพรผาสุขรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปีสองห้าหกห้า ผู้มีสิทธิ์จะสามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดซึ่งในเดือนมิถุนายนสองห้าหกหกจะได้รับวงเงินดังนี้ วันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหกเป็นวงเงินสิทธิ ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไป ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้าสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือน ส่วน สำหรับผู้มีสิทธิที่ยื่นยืนยันตัวตนยี่สิบเจ็ดเมษายน ถึงยี่สิบหกพฤษภาคมหกหกและเริ่มใช้สิทธิ์ได้หนึ่งมิถุนายนหกหก จะได้รับวงเงินทบสิทธิวงเงินซื้อสินค้าสองเดือนในวงเล็บของเดือนเมษายนและพฤษภาคม จำนวนวงเงินหกร้อยบาท นอกจากนั้นก็ยังมีวงเงินส่วนลดค่าก๊าซถุงต้มแปดสิบบาทต่อคนต่อสามเดือนเป็นของเมษาถึงพฤษภา หกหกนะครับ วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนประกอบด้วย รถบขสรถไฟฟ้ารถขสมกรถไฟฟ้า รถไฟนะครับ อันนี้เป็นวงเงินเข้าวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับใช้สิทธิ์ทางบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดส่วนวันที่ยี่สิบมิถุนายนสองห้าหก โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประชาชนสิบสามหลักของผู้มีสิทธิ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ หรือผู้รับมอบอำนาจ ที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการแปดร้อยบาท วันที่ยี่สิบนี้ก็จะมีการโอนเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยบาทต่อเดือน ในวงเล็บสำหรับผู้ มีสิทธิที่เป็นผู้พิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยคนพิการแปดร้อยต่อเดือน โดยจะต้องทำการยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ภายในไม่เกินยี่สิบหกพฤษภาคมนะครับจึงจะเป็นกลุ่มที่ได้ เดือนละสองร้อยบาทในวันที่ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ อันนี้ก็คือรายงาน ข่าวจาก กรมบัญชีกลางเกี่ยวกับ วงเงิน ที่ได้รับใน เดือน มิถุนายนว่า ผู้มีสิทธิ์สามารถใช้จ่ายอะไรได้บ้างนะครับจากการเปิดเผยของรองอธิบดีกรมบัญชีกลางนะครับ และในข่าวเดียวกันนี้เขายังรายงานข่าวให้ทราบว่าเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก กรมบัญชีกลางขอรายงานผลการจ่ายเงินสวัสดิการแห่งรัฐข้อมูลตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกหกนะครับ สวัสดิการที่จ่ายเป็นวงเงินบัตรประชาชนนะครับก็มีวงเงินซื้อสินค้าเนี่ย ภาครัฐได้จ่าย ไป สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสามห้า ล้านบาทวงเงินค่าก๊าซหุงต้ม ห้าสิบสี่จุดหกสาม ล้านบาทนะครับวงวงเงินค่ารถโดยสารรถเมล์ และรถไฟฟ้า สามสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทวงเงินค่าโดยสาร รถบริษัทขนส่งจำกัด สิบสองจุดสี่ห้า ล้านบาทวงวงเงินค่าโดยสารรถไฟ สามสิบสองจุดเก้าเก้า ล้านบาท รวมจำนวน หนึ่งถึงสามสิบ พฤษภาคมนะครับ ได้จ่ายให้ประชาชนไปแล้ว สี่พันสองร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าสี่ ล้านบาทนะครับ สำหรับกรณีในเดือนพฤษภาคมนะครับ วงเงินที่สองที่มีการจ่ายให้กับประชาชนนะครับเป็นวงเงินสวัสดิการที่จ่ายระบบพร้อมเพย์ จ่ายเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์เลขประชาชนนะครับก็คือมาตรการเบี้ยความพิการ นะครับ จ่ายไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน หกหก นี่ สองร้อยห้าสิบเก้าจุดแปดหก ล้านบาท รวม สองร้อยห้าสิบเก้าจุดแปดหก ล้านบาทนะครับแล้วก็สวัสดิการจ่ายตรงให้ผู้ บริการ จ่ายตรงให้ผู้ จ่ายตรงให้ผู้ จ่ายตรงผู้ให้บริการนะครับไฟฟ้า หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์เก้า ล้านบาท ค่าน้ำประปา เก้าจุดเก้าสาม ล้านบาทอันนี้หมายถึง ผู้ ลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเอาไว้แล้วนะครับและลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟ ผู้ลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟและได้รับสิทธิ์แล้วใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าอันนี้รัฐได้จ่ายตรงไปยังหน่วยบริการไฟฟ้าเลย หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์เก้า ล้านบาทนะครับจ่ายตรงไปยังหน่วยบริ หน่วยหน่วยบริการน้ำประปาเลยนี่ เก้าจุดเก้าสาม ล้านบาทนะครับส่วนผู้ใช้สิทธิ์ ไม่ได้ต้องไม่ต้องจ่ายเงินค่าไฟค่าน้ำเพราะรัฐจ่ายแล้วนะครับ และก็ สวัสดิการที่จ่ายผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์อันนี้จ่ายในเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็มีมาตรการ บรรเทาค่าไฟฟ้า เจ็ดสิบแปดจุดสองหนึ่ง ล้านบาทอันนี้เข้าไปในบัตรเก่านะครับกดเงินสดได้ อันนี้เขาพูดถึงว่าเขาจ่ายในเดือนพฤษภาที่ผ่านมาแล้วก็มาตรการบรรเทาค่าน้ำ สองจุดสี่หนึ่ง ล้านบาทนะครับ แล้วก็มาตรการเงินเพิ่มเบี้ยความพิการนะครับ เขาจ่ายเมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนนี่จ่ายเข้าบัตรเก่า เดือนละสองร้อยนะครับ ส จุดแปดสาม ล้านบาท รวมจำนวนสี่รายการ รวมจำนวน รายการที่หนึ่งรายการที่สองรายการที่สามนี่ นะครับก็ แปดสิบสามจุดสี่หก ล้านบาทนะครับ รวมทุกรายการนะครับในเดือนพฤษภาคมมีการจ่ายเงิน ให้ระบบสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดแปด ล้านบาทนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมท่านผู้ชมสามารถสอบถามได้ที่ call center ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันและเวลาราชการนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า หรือ call center กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการนะครับอันนี้โฆษกกรมบัญชีกลางเป็นคนกล่าวนะครับทั้งหมดก็คือข่าวสารด้านสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้สามมิถุนายนที่ กรมบัญชีกลางมีการอัปเดตข่าวสารจากการเปิดเผยของนางสาวทิวาพรผาสุขรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเป็นผู้กล่าวครับขอบคุณข้อมูลข่าวสารทั้งหมดจากเพจกรมบัญชีกลางครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ